ต้าหู้นุ่มๆกับซอสไข่เค็มบอกเลยว่ามันเข้ากันแบบสุดๆครับจริงไหมครับไข่ตุ๋น <laughs> Chef with Dog วันนี้จะมาชวนทำเต้าหู้ผัดไข่เค็มปกติกินแต่หมึกผัดไข่เค็มกุ้งผัดไข่เค็มมาเจอเต้าหู้ผัดไข่เค็มบ้างเผื่อสายมังสวิรัติชอบเอาละมาดูวัตถุดิบกันก่อนเลยครับผมเราก็จะมีไข่เค็มวันนี้ใช้สองฟองแล้วก็เต้าหู้นะครับเป็นเต้าหู้แข็งหรือว่าเต้าหู้ผัดไทยนั่นเองหอมใหญ่ครับอันนี้ไม่ชอบไม่ใส่ก็ไม่ว่ากันต้นหอมครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าให้สีสวยๆปรุงรสง่ายๆวันนี้ผมใช้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊คไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดนะครับผมปกติไข่ตุ๋นชอบกินเต้าหู้ไหมครับ อยู่นะหน้าตาเหมือนจะง่วงมากกว่านะครับตอนนี้เดี๋ยวรอลงกระทะก่อนเดี๋ยวก็หิวแต่ว่าอันนี้เขาไม่ชอบแน่นอนเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ทางเขาไงมันไม่มีของคาวอ่ะก่อนจะเริ่มทำอาหารเดี๋ยวเราไปล้างมือกันก่อนนะครับโอเคล้างมือเรียบร้อยแล้วอันดับแรกเราจะมาทำอันนี้เต้าหู้ครับบี้เลยคุณผู้ชมบี้ลงไปเลย บี้ลงไปแบบนี้เลยนี่เลย นะครับผม เอ้าอุ้ยมีคนสนใจเต้าหู้เดี๋ยวผมจะลองให้เขาชิมนะผมไม่รู้เขากินหรือเปล่าเต้าหู้อะวางไว้วางไว้ตรงนี้อ่ะตุนตุนตุนลองดู ชิมไหม เฮ้ย อ๋อ หมาเจ ชอบกินเต้าหู้ด้วยโอ้โหเหมาะแล้วที่มาเป็นพิธีกรคู่อยู่ในรายการอาหารกินทุกอย่าง เละเทปที่แล้วกินผักชีเทปนี้กินเต้าหู้อ่ะเราบี้เต้าหู้แบบนี้นะครับเราไม่หั่นมันจะทำให้เนื้อสัมผัสเต้าหู้เนี่ยมันซึมซับกับซอสไข่เค็มได้ดีขึ้นแล้วก็เต้าหู้นะครับมันยังไม่มีรสชาติใช่ไหมเราอยากให้เต้าหู้มีรสเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงครับผมอ่าแบบนี้นิดนึง โอ้ผมพลาดไปนิดนึงผมลืมบอกวัตถุดิบสำคัญไปอีกอย่างหนึ่งตัวนี้นี่ครับตัวนี้คือผงสามเกลอถ้าเราใส่สามเกลอก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปอ่ะมันจะทำให้กลิ่นของเต้าหู้คล้ายกับกลิ่นของหมูสับมากขึ้นหรือมีความเป็นของคาวมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใส่สามเกลอลงไปอีกประมาณสักหนึ่งช้อนชาครับแบบนี้ ใส่ลงไปเลยและก็ขยำให้เข้ากันครับแต่อย่าไปขยำให้มันเละมากนะให้มันยังเหลือเต้าหู้เป็นชิ้นอยู่แค่ให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันพอครับได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมผัดกันแล้วมาเราได้เต้าหู้แล้วนะครับเราพักเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเราจะมาทำตัวไข่เค็มกันครับ คุณผู้ชมสงสัยจะติดใจเต้าหู้ดูดิอันนี้มันไข่เค็มไหมไข่เค็มกินไม่ได้หรอกมันเป็นอันตรายกับหนูมันมีเกลือเยอะแต่เต้าหู้เมื่อกี้สงสัยจะติดใจเต้าหู้มองใหญ่อะไข่เค็มเราจะใช้ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงไปเลยนะครับ ใช้คู่กันแบบนี้ไปเลยนะก็คือเหมือนกับว่าแทนเครื่องปรุงและเมื่อกี้ผมใช้ผงปรุงรสแล้วเดี๋ยวตอนผัดออกมาเนี่ยดีไม่ดีไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะลองชิมดูถ้ามันได้ความเค็มจากไข่เค็มพอแล้วอ่ะก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มแต่ผมคิดว่าปริมาณเต้าหู้ในวันนี้น่าจะต้องปรุงเพิ่มเพราะว่าเต้าหู้เราเยอะ แล้วก็บี้เลยครับบี้ให้แหลก แบบนี้เลยง่ายๆ บี้แบบนี้เลย ง่ายๆไข่เค็มมันบี้ง่ายอยู่แล้วครับมันใช้ช้อนก็บี้ได้เลย นะครับถ้าบี้แล้วไม่แหลกแปลว่ามันเป็นไข่ต้มครับ <laughs> ไม่ใช่ไข่เค็มแปลว่าหยิบผิดครับนะ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะมีไข่เค็มแบรนด์เชฟบุ๊กด้วยนะ เป็นไข่เค็มปลอดสารไข่เยี่ยวม้าปลอดสารอย่างเจ๋ง เนี่ย สินค้าแบรนด์เชฟบุ๊กทุกตัวนะคุณผู้ชมใช้ได้เลยเพราะว่าเน้นเลยว่า อร่อยง่ายได้สุขภาพ คือหนึ่งเครื่องปรุงของเราต้องอร่อยสองมันต้องปลอดภัยไม่มีพวกสารอันตรายไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดสินค้าผมทุกตัวที่เอามาใช้ให้ดูนะครับถ้าซื้อไปไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดครับ ตั้งกระทะอันนี้ก็คือเคล็ดลับถ้าไม่ใช้เต้าหู้อันนี้ก็คือไปทำเป็นหมึกผัดไข่เค็มเป็นอะไรได้หมดนะครับแล้วแต่สูตรของใครเลยนะ มีน้ำนิดนึงนะครับผม เราก็จะตั้งกระทะวันนี้ใช้เป็นกระทะเหล็กดำจากประเทศญี่ปุ่นเวลาทำอาหารประเภทผัดนะหอมมากๆไม่เชื่อดูนะเดี๋ยวพอผัดแล้วดูหมานะดูหมานะพอผัดปุ๊บหมาจะเป็นยังไงดูดูดูหมาทำหน้านะอ่ะเราใส่น้ำมันลงไปก่อน นิดนึงครับพอประมาณ อ่ากระทะร้อนใช่ไหมอ่าไม่ต้องร้อนจัดก็ได้ตามนี่เลยไข่เค็มใครอยากจะเพิ่มกระเทียมพริกไทยอะไรได้หมดแต่ที่ผมไม่เพิ่มเพราะว่าเราใส่สามเกลือไปในนี้แล้วผมก็ไม่มีเหตุผลต้องไปใส่กระเทียมในนี้อ่ะ ลงไปแล้วจ้าเอาไข่แดงลงไปเลยเอาไข่แดงลงไปผัดกับน้ำมันแบบนี้มันจะหอม นะครับผมมา เนี่ยครับเห็นไหมมันจะเป็นเหมือนซอสและดูหอมขึ้นมาน่ากินแล้วใช่ไหมเห็นไหมครับเนี่ย นี่แหละเหมือนซอสไข่เค็มแล้วแล้วหลังจากนั้นก็เอาเต้าหู้ตามลงไป แค่นี้ นี่แบบนี้เลย ไข่เค็มกับเต้าหู้มันก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันถ้าใครอยากให้มีน้ำหน่อยก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงก็ได้น้ำเปล่าก็ได้น้ำซุปก็ได้นะครับเพราะว่าเราใช้น้ำเปล่าได้เลยเพราะเดี๋ยวเราใช้ผงปรุงรสในการปรุงอยู่แล้ว นี่นะครับกลายเป็นเต้าหู้ไข่เค็มแล้วดูดิดูตุ๋นดิคุณผู้ชม แค่ที่กระเด็นลงไปที่พื้นจะจะลงไปกินน่ะติดใจมันหอมครับคุณผู้ชมมันหอมจริงๆนะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสง่ายๆครับลองชิมดูก่อนก็ได้เผื่อว่าไข่เค็มที่พี่ได้มามันเค็มอยู่แล้วชิมดูก่อนนะครับแต่ไม่งั้นก็ใส่ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กอย่างเดียวครับอีกประมาณสักหนึ่งช้อนลงไปแบบนี้ นะครับผมแค่นี้แหละอยู่แล้วครับผมผัดให้เข้ากันหน่อย ชอบสีแดงๆก็ไปหาน้ำมันพริกเผามาใส่ก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมผัดสไตล์แบบจีนๆเลยนะตามด้วยหอมใหญ่ครับใส่ลงไปเลย นะครับตามด้วยต้นหอมครับ นะครับผมแล้วก็พริกชี้ฟ้าครับจริงๆแล้วจะเป็นสีแดงอย่างเดียวก็ได้วันนี้บังเอิญมีสีส้มอยู่ก็เลยใส่ไปด้วยมันจะได้น่ากิน แล้วก็ผัดให้เข้ากันครับถ้าใครรู้สึกว่าไม่ชอบแห้งๆเติมน้ำได้เลย นะครับผมเติมน้ำลงไปนิดนึงครับแล้วก็ลองชิมรสชาติดูแล้วก็ปรุง นี่ เรียบร้อยหลายๆคนบอกเอ๊ะทำไมเชฟดูกระทกกระดกกระทะง่ายจังอันนี้ผมใส่น้ำหน่อยนะครับผมอยากให้เป็นผัดแบบมีน้ำขลุกขลิก ที่เห็นดูเหมือนผมกระดกกระทะง่ายครับเพราะว่ามันเป็นที่กระทะใบนี้ครับ ไอ้กระทะใบนี้ด้ามจับมันเป็นทรงนี้คุณผู้ชมดูสิ มันเป็นทรงเฉียงขึ้น เพราะมันเฉียงขึ้นเราจะกระดกง่ายครับแบบนี้ อ่าแค่นั้นเอง ลองชิมรสชาติดูนะครับแล้วก็สามารถปรุงเพิ่มได้ง่ายๆผมแนะนำใช้ผงปรุงรสอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่าผงปรุงรสเนี่ยมันจะมีทั้งรสเค็มรสหวานกลมกล่อมแล้วก็ถ้าไปใช้พวกซีอิ๊วน้ำปลาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันจะทำให้สีมันดำเห็นไหมครับว่าอันนี้มันไม่ดำมันสวยในแบบของลักษณะของเต้าหู้ นะครับผมอ่ะ อ่ะแล้วเราก็มาจัดลงจานโอ้โห เต้าหู้หนึ่งก้อนกับไข่เค็มสองฟองมันได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โหนี่ถ้าไปทำขายคือเต้าหู้หนึ่งก้อนกับไข่เค็มหนึ่งฟองก็ได้จานหนึ่งแล้วอ่ะโอ้นี่กำไรดีนะเนี่ยเอาไปลงเมนูร้านอาหารได้นะเนี่ย ดูสิน่ากินอ่ะ เออ เป็นมังสวิรัติได้แต่เป็นเจไม่ได้เนาะเพราะมันมีไข่ถูกไหม อืม อ่าแต่ถ้าเป็นมังสวิรัติต้องไปใช้ผงปรุงรสเห็ดหอมนะ มันดูเหมือนเต้าหู้กับไข่มันกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลยครับ เสร็จแล้วครับเต้าหู้ผัดไข่เค็มนะครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่ทำง่ายแต่ว่าอร่อยมากนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามรายการ Chef with Dog รายการทำอาหารง่ายๆที่คุณดูแล้วทำตามได้แน่นอนครับผมหนูชอบเต้าหู้เหรอสรุปชอบเต้าหู้ใช่ไหมเดี๋ยวเอาแบบไม่ผัดให้นะหนึ่งอันโอเค สำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงที่ผมใช้นะครับก็สามารถ add ไปที่ Line at chefbook หรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับ